มาค่ะ มาค่ะ พี่วิไลนุชมาแล้ว มาทุกวันที่มีโอกาส มาทุกครั้งก็จะมาบอกแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะเพื่อนๆ สิ่งดีๆในที่นี้คือ กลุ่มที่เปิดโหมดมืออาชีพเปิดโหมดมืออาชีพนะคะเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ รวมถึงพี่วิไลนุชด้วยนะคะ ก็อยากจะมีรายได้จาก เฟซบุ๊ก อีกทางหนึ่งนะคะ บางคนก็เปิดแล้วก็ไปไม่ได้ เปิดแล้วก็ตันใช่ไหมคะ เพราะว่าเราไม่ลงคลิปสม่ำเสมอ เราไม่มาโพสต์ภาพนิ่ง โพสต์ อะไรอะวิดีโอนะคะในทุกวัน ก็เลยบางคนก็ไปไม่ได้นะคะ พี่วิไลนุชก็มาแบ่งปันสิ่งที่ทำด้วยตัวเองนะคะ คือโพสต์ภาพนิ่งทุกวัน วัน เช้ากลางวันเย็น หรือมีโอกาสก็โพสต์ หลายสิ่งหลายอย่าง โพสต์ลงไปได้เลยค่ะ การวิธีถ่ายภาพก็ใช้กล้องมือถือนี่แหละค่ะ ถ่ายเข้าไปไว้ในแกลเลอรี่ก็โอกาสดี โอกาส มีโอกาสก็โพสต์ลงไปใส่แคปชั่นนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เพื่อนเข้ามาทักทายคอมเมนต์ ถูกคอถูกใจ ในคลิปนั้นๆ ในโพสต์นั้นๆนะคะ จะทำให้เราผ่านทุกสิ่งอย่างไปอย่างรวดเร็ว ผ่าน 60,000 นาทีได้อย่างเร็วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีรายได้จาก Facebook ในวิดีโอ stream ตั้งค่าดาวได้ ตั้งค่าคลิปสั้นเรียวได้นะคะ ก็ทาง Facebook เขาจะมีการแจ้งเตือนมาตลอดเวลาค่ะเพื่อนๆนะคะ เพื่อน ที่ยังไม่มีรายได้ก็หมั่นทำขยันทำนะคะ เพื่อที่จะมีรายได้ รายได้เล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรค่ะ เปิดใจให้ตัวเองสร้างความสุขให้ตัวเองนะคะ พี่วิไลนุชก็ตอนนี้มีโบนัสค่ะ มีโบนัสไป1 เดือนแล้วนะคะ และก็นี้เขาตั้งค่าใหม่ตั้งแต่วันที่ 24 เข้าไปเช็คทุกวันก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าค่ะ แต่ว่า ตั้งแต่ได้โบนัสต้องขยันใหม่ค่ะทุกคนต้องขยันเพิ่มขึ้นนะคะ โพสต์เพราะเขาให้โพสต์ถึง 3,000 โพสต์ในต่อวันนะคะในต่อเดือนที่เขาให้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องโพสต์หลายสิบโพสต์พี่วิไลนุชก็ยังไม่ทำได้ถึงขนาดนั้นนะคะ ทุกคนก็โพสต์อย่างเหมือนเดิมๆค่ะ แต่เดิมๆที่เคยทำเพราะเราเป็นแม่ค้าข้าวมันไก่ร้านข้าวมันไก่อันนี้ก็ยังมีเอี้ยมนะคะ เอาหมวกออกแล้ว เพราะว่าเป็นแม่ค้าข้าวมันไก่ใช่ไหมคะทุกคนก็ไม่มีเวลาที่จะทำทั้งวันทำแบบที่เขาบอกบางคนเพื่อนบอกก็โพสต์ไม่ได้นอน ดึกๆตื่นขึ้นมาก็มาแอบโพสต์ใช่ไหมคะเพื่อนๆแอบโพสต์ จนสมาชิกในครัวเรือนก็งงตกใจว่าลุกขึ้นมาเขี่ยโทรศัพท์ทำไมไม่ว่าคนแก่หรือผู้ใหญ่หรือเด็กๆทำได้หมดนะคะ แล้วก็ ถ้าอย่างพี่วิไลนุชก็ไม่ได้ทำถึงขนาดนั้นก็โพสต์ไปธรรมดาเหมือนที่เคยทำค่ะเพื่อนๆ แม้ว่าตัวเองได้โบนัสได้ตั้งค่าโบนัสแล้ว แต่กว่าจะได้เงินเราก็ต้องได้100 เหรียญก่อนนะคะทุกคน ต้องให้กำลังใจตัวเองทุกๆวันเพื่อที่จะได้ ถึง100 เหรียญเร็วๆนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้100 เหรียญทาง Facebook ก็ไม่ได้โอนให้ค่ะ เพราะตั้งค่าไว้100 เหรียญนะคะเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่ได้ผ่าน60,000 นาที ใครที่ยังไม่มีรายได้ก็ให้กำลังใจค่ะ วันนี้ก็มาบอกทุกวันลงซ้ำลงย้ำบางคนบางเพื่อนบางคนก็ไม่ได้แวะมาฟังใช่ไหมคะ วันนี้คนนั้นแวะคนนี้แวะใช่ไหมคะ แต่ก็พี่วิไลนุชก็จะพูดเรื่องเดิมๆเรื่องซ้ำๆนะคะ ทุกคน ให้กำลังใจทุกคนค่ะว่า และที่สำคัญต้องเปิดโหมดมืออาชีพก่อนนะคะ ทุกคนให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ สักวันหนึ่งต้องเป็นของเราค่ะ บายค่ะ